มีคน ที่อยู่
มูลนิธิ
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพามาสอนให้ครับ
อ๋อซึ่งตู้พวกนี้ค่ะถาด
ตู้อุปกรณ์การหุงข้าวเนี่ยคือตู้เนี่ย
อุปกรณ์
มาจากมูลนิธิเหมือนกันครับ เขาส่งมาให้เองครับจากมูลนิธิครับ ขั้นตอนการทำนี่ก็คือ หมักข้าวแล้วก็ซาวเอาน้ำออก สัก2 ครั้งหรือ3 ครั้งแล้วแต่ข้าวครับ ว่าจะแข็งขนาดไหนแล้วก็นำไป เทในถาดครับ ขั้นตอนการหุงข้าวนี่ก็คือตู้หนึ่งจะหุงข้าวได้30 กิโล
กิโล
ในตู้นั้นมีถาดอยู่12 ใบถาดหนึ่งจะใช้ข้าวประมาณ 2.5 กิโลกรัมฮะ ใน12 ถาด
ใช่ไหมคะแต่ก่อนเข้าตู้เราก็ต้อง
เอาไปเข้าตู้ เอาน้ำใส่ประมาณ1 องคุลีสูงจากข้าวไป
แต่ก็ไม่ใช่น้ำธรรมดามีน้ำที่ผสมกับ
น้ำผสมกับ น้ำส้มสายชูครับนิดหนึ่งครับเพื่อไม่ให้ข้าวบูด
ตู้อบข้าวครับผมก็จะทำการหุงข้าวจำนวน 31 กิโลนะครับในครั้งเดียวครับผมซึ่งใช้เวลาประมาณ 40 นาทีในการหุงแต่ละครั้ง เดี๋ยว ระวังนะครับควันจะพุ่ง
อันนี้คือข้าวเสร็จแล้วนะคะ จำนวน12ถาดเลยค่ะตู้หนึ่ง31กิโล ต้องระวังควันนิดนึงนะคะ ลองดึงออกมา
ข้าวนี้พิเศษตรงที่หุงโดยผสมน้ำส้มสายชูลงไปนิดหนึ่งด้วยเพื่อเป็นการถนอมอาหารให้ข้าวอยู่ได้นานด้วยครับผม
น้ำจากน้ำส้มสายชูคืออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่น้ำที่หุงข้าวปกติครับเป็นวิธีการถนอมอาหารของวิทยาศาสตร์
อ๋อ
อาหารนะครับผมพุทธายก็คือนำน้ำส้มสายชูผสมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมข้าวก็อยู่ได้นานขึ้น
แล้วเวลากินจะมีรสเปรี้ยวของน้ำส้มสายชู
ไม่ ครับนิดเดียว อย่างน้ำทั้งถังเนี่ยใส่ประมาณสัก 2-3 ฝาเองครับผม ครับผมเป็นช่วยถนอมอาหาร
เท่านี้ก็ได้ข้าวที่สามารถเก็บได้1-2วันแล้วนะคะ
ครับออกมาแล้วก็มาเทในถาดแล้วก็ ควรให้มันซุยครับ เพื่อจะได้ตักง่ายๆครับ ตวงใส่ถุงได้ประมาณ450 ถุงต่อเตาครับ
ก็เยอะเหมือนกัน
นะ450 ถุงต่อเตา ก็ที่นี้ก็มีเขาส่งมาให้7 เตา วันหนึ่งก็หุงก็ประมาณ50 56 เตา ถึง60 เตาครับ
มันจะได้เย็นไวค่ะ ที่จริงมันต้องไปโดนพัดลมเป่าตรงนั้น เพราะว่าถ้าแพ็คไปร้อนๆเนี่ยนะคะ มันจะบูด ข้าวมันจะบูด ก็เลยต้องทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวข้างบนก็มาปาดข้างบนไปแล้วก็เอาไปแพ็คถุงใส่ถุง
อ๋อตอนแพ็คก็ต้องปาดด้านบนไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเอาข้างบนก่อนมันเย็นก่อนไงคะแล้วเดี๋ยวพอปาดไปก็คุยข้างล่างขึ้นมา
ก็10 กว่าคนนะ ตอนเช้าตั้งแต่ตี 2ถึงตี 5มา10 กว่าคนแล้วก็พอจากตี 5ก็มาเพิ่มอีกเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นี่คือหุงข้าวอย่างเดียวอะ
หุงข้าวอย่างเดียวครับ
โอ้โห ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้จะเลิกกันกี่โมงคะประจำทุกวัน
ก็ประมาณ4 โมงเย็นนะฮะ
ที่นี่คือเราทำข้าวเช้าข้าวเที่ยงเหรอ
ไม่ทำข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวเย็นครับข้าวมื้อเย็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นครับ
นี่คือรวมถึงที่นำออกไปส่งลงพื้นที่แล้วก็ศูนย์พักพิงด้วยไหมคะ
ครับผม ไปตามพื้นที่ต่างๆที่เขาขอมาครับขอเข้ามาเขาก็จำนวนเท่าไหร่ก็เราก็รวบรวมแล้วก็มาทำตามจำนวนที่ขอมาครับ
ถือเป็นกำลังหลักเลยทีเดียวนะคะในการทำข้าว